เรื่องของการแก้ไขกันบ้างนะครับพอเรารู้ปัญหาแล้วนะฮะเรื่องของฝุ่น
อ่า ค่ะ ใช่
PM 2.5 ล่าสุดครับตอนนี้เขามีเทคนิคนะฮะในการที่จะช่วยลดปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 คือการโปรยน้ำแล้วก็มีน้ำแข็งแห้งด้วยนะฮะเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศแก้ปัญหาฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 ซึ่งเรื่องนี้ครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับได้มีการเร่งแก้ปัญหาฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เชียงใหม่ และก็ที่ภาคเหนือด้วยนะครับเพิ่มมาตรการในการปฏิบัติการเชิงรุกอย่างเร่งด่วนเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือและก็กทมรวมถึงปริมณฑลด้วย
ใช่ค่ะโดยเทคนิคที่ว่านะคะเขาจะเป็นเทคนิคในการลดอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศผกผันโดยการโปรยน้ำแล้วก็โปรยน้ำแข็งแห้งนะคะเพื่อเป็นการเจาะช่องระบายเป็นช่องระบายของชั้นบรรยากาศเนี่ยนะคะให้สามารถระบายฝุ่นละอองได้ง่ายขึ้นดีขึ้นต่อไปถ้าอย่างพูดให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยเหมือนเราเปิดช่องลม
เห็นภาพ
ให้อากาศเกิดการถ่ายเทมากขึ้น
อ๋อเปิด
แบบนั้นนั่นเองนะคะ
ให้มันโฟลว์ขึ้นอย่าไปกั้นเขา
ให้มันโฟลว์ขึ้นใช่เพราะว่าตอนนี้เรื่องของความกดอากาศต่างๆเนี่ยก็มีผลที่จะทำให้ค่าฝุ่นละอองเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าอากาศมันไม่ได้ถ่ายเทพี่บอล
ครับ
ทีเนี้ยทางกรมฝนหลวงเขาก็ได้ทำเทคนิคอย่างที่บอกนี่นะคะโดยใช้เครื่องบิน CN จำนวน1ลำแล้วก็เครื่องบินคาซ่าอีกจำนวน1ลำนะคะขึ้นปฏิบัติการในการโปรยน้ำจำนวน 3,000 ลิตรนะคะเป็นรูปของลักษณะก้นหอย
ลิตร
แล้วก็ดำเนินการในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดๆแดดจัดๆช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมง
ร้อนจีเลยนะเนี่ยนะ
นะคะ ร้อนๆเลยซึ่งสำหรับผลการปฏิบัติการในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 ค่ะหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแพร่นะคะ ก็ได้มีการปฏิบัติการฝนหลวงโดยใช้เทคนิคในการดัดแปลสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือบริเวณของจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์น่านนะคะก็พบว่าค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่เนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลงด้วยค่ะพี่บอล
ใช่ทั้งนี้นะฮะนับตั้งแต่เปิดปฏิบัติการฝนหลวงของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยนานกว่า 50 วันแล้วนะรวมเนี่ย143 เที่ยวบินใน 15 จังหวัดภาคเหนือโดยพื้นที่นะฮะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยปฏิบัติการทั้งสิ้นเนี่ย16
ค่ะ
วัน 20 เที่ยวบินนะฮะก็จะมีทั้งอำเภอเมืองอำเภอเสมิงแม่วางแม่ออนนะครับอำเภอแม่แตงอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวอำเภอจอมทองครับอำเภอฮอดมีดอยเต่าแล้วก็อมก๋อยด้วยนะฮะโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ร่วมบินปฏิบัติการ ตักน้ำดับไฟป่าไปแล้วทั้งสิ้น 4 วัน 32 เที่ยวบินครับ
ค่ะนี่ก็คือความพยายามอย่างสุดความสามารถ
นี่ สุดความสามารถจริงๆ
นะทั้งของภาครัฐนะคะที่พยายามที่จะลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของภาคเหนือเพราะต้องบอกเลยว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทางภาคเหนือโดยเฉพาะทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะปัญหาฝุ่น
หนัก
PM 2.5 เนี่ยเยอะจริงๆ
ใช่
แม่ฮ่องสอนด้วยนะคะก็มีหลายจุดที่เป็นพื้นที่สีแดงเลยนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าคุณภาพอากาศแย่ติดอันดับโลกเนี่ยมันก็
อันดับ 3เลยนะวันนี้ติดอันดับ3เลย
เป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกหลายๆฝ่ายนะคะในการเข้ามาช่วยเหลือเนาะ
ใช่ท่านนายกก็สั่งการมาจากที่ฝรั่งเศสเลยนะ
ค่ะ ใช่
ว่าเร่งด่วนเลยในการแก้ปัญหาฝุ่นของเชียงใหม่ด้วยแล้วก็ภาคเหนือและ
ค่ะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ15ท่านก็จะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับไปดู
ใช่ค่ะลงพื้นที่ไปตรวจราชการไปดูความคืบหน้าไปดูว่าในแต่ละพื้นที่มีการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 กันอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามในหลายๆด้านเลยทั้งการเซ็นในเรื่องของพรบอากาศสะอาดก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีการผลักดันในพื้นที่ให้มีการนำไปปรับใช้อย่างมี
ครับ
รูปธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ
นี่คือ